สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมลุงกากเล่นแมว Uncle Gag เรามาเล่น Stray นะครับ ต่อให้จบเพราะว่า เดินทางมารอนแรมมานะครับ น้องแมวรอนแรมมาก็ใกล้จะจบแล้ว ผมคิดว่านะ ผมเดานะ เพราะว่ามันผมมันเล่นมานานแล้วเหมือนกันนะ ถ้าพูดถึงเกมอินดี้ก็ หลายชั่วโมงแล้วนะครับเนี่ย ตอนนี้เรามาถึงรถไฟฟ้าแล้วครับ เรา ต้องเดินทางไปต่อ ถ้าจากคำบอกเล่าของตอนที่แล้วนะครับ คือ เราต้องนั่งรถไฟฟ้านะครับ ต้องนั่งรถไฟฟ้าไป แต่ตอนนี้ผมยังไม่รู้เลยไปไหนต่อนะครับ เพราะว่าเราขึ้นมาจาก ไอ้ ท่อน้ำทิ้งนี้นะครับท่อน้ำทิ้งนี้ ซึ่ง มันเป็นทางตันนี่หว่าใช่ป่าวะใช่แหละ ตอนนี้ไม่มีสวิตช์อันนี้ เราก็ใช้สวิตช์ได้เลยครับ เพราะว่าเราได้มาแล้วนะครับ เอาละทีนี้รถไฟฟ้าเดินได้แล้ว เราต้องมาดูครับว่า รถไฟฟ้าเนี่ย มันจะพา ไอเหมียวน้อยเราอะ ออกไปสู่โลกภายนอกได้อย่างปลอดภัยหรือเปล่านะครับ ไปตามสายไฟเลยครับนี่ดูง่ายไหมล่ะ นะดูง่ายปะล่ะนี่ไปตามสายไฟเลยครับ เกมนี้ดู ไม่มีอะไรซับซ้อนครับ ไปแก้ปริศนาตรงนู้นแน่นอนไปเหมียวน้อยวิ่ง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 ถ้าวิ่งวิ่งโดดได้ด้วยยิ่งดี ใช้ได้แล้วนี่หว่า นี่ไงมีไฟแล้วนะครับบนรถไฟฟ้านี่นี่นี่ อ่ะ บี สิบสอง อ้าว โอเค มองไม่เห็น item ว่ะเมื่อกี้ แต่กดได้เฉยไม่รู้ item อะไรก็ไม่รู้ แต่ก็ช่างเถอะตอนนี้รถไฟเปิดแล้วนะครับ ไม่อยากเชื่อว่า แมวน้อยตัวหนึ่งกับ หุ่นยนต์โดรนง่อยๆจะสามารถ ขับรถไฟฟ้าได้ ตู้เดียวตู้เดียวตู้เดียวพอนะครับเราไม่จอด ตามสถานีต่างๆ เดินทางแล้วครับตอนนี้ ระหว่างนี้ก็ เข้าสู่ฉากใหม่เป็นห้องควบคุม ซึ่ง ทำอะไรได้อะ ทำอะไรได้โดดได้ไหมดูวิวดูวิว ขึ้นไปดูวิวได้ไหม ไม่ได้ว่ะ ถึงแล้วเหรอ ถึงเร็วจังวะ เฮ้ยถึงเร็วแท้ ไปทางไหนก่อนน่ะเปิดสองข้างเลย ไปทางนี้ตันแน่นอนละ ไปนี้ดีกว่า เฮ้ย เฮ้ยมีคนเอ้ยไม่มีคนมีหุ่น เอ่อมีอะไรให้ฉันช่วยไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุยก่อน ไปที่ พื้นที่เลเชอร์คืออะไรวะ ถ้าอยากจะซื้อ หรือว่า ใช้ของเหรอโอเคเป็นที่ซื้อของเหรอมีตลาดรถไฟอย่างเงี้ยเหรอ อ่ะลองไปดูก่อน โคตรเฟี้ยวนี่เป็นแมวต้องวิ่งอย่างงี้วะเฮ้ยโหเช้าอ่ะลงมาได้ เฮ้ย อันนี้มันมาออกจาก สลัมมานี่เจอซีวิไลเลยครับเนี่ย สวัสดีอันนี้คือ Wall City เก้าเก้า แล้วไงต่อ แค่นี้เหรอ ตอนนี้กำลังทาสีพื้นที่อยู่ ระวังด้วยสีเปียก ขอให้โชคดี ตอนนี้เรามาถึงพื้นที่ ที่เป็นเมืองเจริญแล้วนะครับเทียบกับสลัมที่เราวิ่งมาตลอดทาง สวัสดี ในนามของ Wall City เก้าเก้า ประตูนี้จะนำไปสู่ พื้นผิวอะไรวะเนี่ย ก็ตอนนี้ยังล็อกอยู่เนื่องจาก มีภารกิจ อะไรวะ consignment สักอย่างหนึ่ง เอ่อให้ไปที่ Control Room ถ้ามีข้อสงสัยขอให้โชคดี โอเค ห้อง Control Room อยู่ไหน Control Room อยู่ไหนพี่ พี่ครับ แม่งเลย ถามแล้วไม่ตอบ ตอบไม่เหมือนกับตัวเมื่อกี้เลย ไอ้นั่นทาสีนี่เช็ดกระจกเออกูคงหวังอะไรจะพุ่งไม่ได้แล้วล่ะ ข่วนเก้าอี้แม่งเลยดีมั้งฮะ เป็นไง เราเป็นแมวเนี่ยเราข่วนเก้าอี้แม่งเลยไหม ขนาดนี้แล้ว เฮ้ย ตัดต้นไม้ สวัสดี เมืองนี้ถูกปิดไว้เพื่อความปลอดภัย ก็ ไปหา engineer ที่ control room ถ้ามีคำถามอืมดีมันถูกป้อนโปรแกรมกันมาเนี่ยเหลือเกินนี่นะครับ control room เจอละ เข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้ว่ะเข้าทางห้องน้ำได้ไหมอันนี้เหรอ เออเนี่ย อ่าเชียบแม่งให้กด Y แล้วกูกดไม่ได้อะแล้วยังไงอ่ะ อ่า เขาจะเข้ายังไง control room อันนี้เหรออ๋อนี่ เข้าไม่ได้ เอ่อ มันมีระบบป้องกันนะครับ โอ้โห ดูลูกตาน้องสะท้อนแสงสวยเชียว คือเข้าได้เฉพาะมนุษย์ แล้วก็บอกว่าฉัน ไม่ถูกพิจารณาว่าเป็นมนุษย์ ถ้าเราร่วมมือกันน่าจะ ไปได้อยู่นะ แล้วกูจะร่วมมือยังไงก่อน กูเป็นแมวเฮ้ย มึงเข้าใจคำว่ากูเป็นแมวไหมอ่ะ มันเข้าไม่ได้ เดี๋ยวนะ เฮ้ย โอเค กูรู้ละ เดี๋ยวหาที่กระโดดก่อน เข้ารูไหนวะ หรือว่าเอามาวางตรงนี้เหรอ แล้ว อ่ะปิดก่อน อ่ะกระโดดขึ้น แปะแปะ ได้ไหม ได้แหละ โอ้โหมึงสแกนชาติกว่า กูเหนื่อยกับมึงเลยเนี่ย อ๋อ โอเค เก็ต เดี๋ยวกูลงก่อน กูฉลาดกับมึงบีบสองมึงลงมานี่ มึงลงมานี่ มึงอะไม่ได้เรื่องหรอก เดี๋ยวกูเอง ลงมาพอแล้ว นี่นี่นี่เดี๋ยวกูทำให้มึงดู มึงจำไว้เนี่ย มึงดูความฉลาดของแมว อ่า มึงอย่างโง่กับแมวเข้าใจไหม มึงเป็นหุ่นยนต์ที่โง่มาก มาเนี่ย อ่า เนี่ยเราก็หยุด หยุดเลยหยุด อ่า มันหยุดละ นี่ทีนี้มึงมาเนี่ยบีสองมึงไปอยู่นู่น อ่า เดี๋ยวกูมานี่ นะ เดี๋ยวกูกัดสายไฟให้มึง เดี๋ยวกูโดนไฟดูดตาย นี่กูไปไงไม้ตายเชี่ยกูบอกแล้วกูต้องปวดสายไฟ ไปไงโธ่มึงไม่โง่กับแมวเลยนะบีสองกูจะบอกให้ เอาละเข้ามา engineer room ได้แล้วนะครับ ห้องควบคุม ทีนี้ ห้องนี้คือห้องควบคุม สำหรับทั่วทั้งเมือง control ทุกอย่างเลยนะครับผมแต่ว่างเปล่า ฉันจำได้อะไรนะ ฉันจำได้ว่าฉันเกลียดพวกเหลือเกิน พวกมันมีทุกอย่าง มีพื้นที่สะอาด มีมีไฟใช้ตลอด ไม่มีขาด แล้วก็มีอิสระในการเดินทางไปไหนมาไหนก็ได้ ฉันเกลียด อ๋อเชื้อโรคเอ้ยไม่ใช่โรคระบาด ฉันจำได้แล้ว ทุกคนตาย แล้วก็ พวกเขาไม่ช่วยอะไรเลย แต่พวกที่อยู่บนนี้ไม่ช่วยอะไรเลย ฉันเฝ้ามองครอบครัวฉันตาย รู้สึกสิ้นหวัง ฉันไม่สามารถช่วยอะไรพวกเขาได้เลย แต่ฉันสามารถยังสามารถช่วยนายได้อยู่ เรายังไปข้างนอกกันได้ด้วยกันนะ เราไปด้วยกัน ฉันจะเอาความทรงจำของมนุษย์ แล้วก็ผู้คนที่ฉันรัก เอาวะ เต็มว่ะ ขาดอีกสี่อัน ความทรงจำมึง กูว่ามึงไม่ครบหรอกสี่อันนะ เพราะว่าไอ้ที่มันผ่านมาวิ่งไม่ทั่วนะครับ แต่ความทรงจำหลักมึงได้มาก็โอเค คิดว่าความทรงจำหลักน่าจะหลัก ความทรงจำหลักน่าจะมาจาก main story นะ น่าจะมาจากตัวในเรื่องหลักแหละ ตอนนี้เราต้องไปที่สวิตช์ก่อนดีกว่า สำรวจหน่อย บีสองมึงฉลาดหน่อย อันนี้เป็น main computer แฮกเข้าไป จริงๆมึงเป็นนักวิทยาศาสตร์นะ แต่กูนี่ด้อยค่ามึงมากเลย ว่ามึงอ่อนกว่าแมว มันจาก mainframe เกี่ยวข้องกับ mainframe ไม่มีใครอยู่ที่นี่มาเป็นปีละ ทั้งเมืองเนี่ย ล็อกดาวน์นานมากแล้ว ถ้า ถ้าเราสามารถแก้ไขนี้ได้เราก็สามารถออกไปได้ เราต้องทำให้ระบบพวกนี้กลับมาออนไลน์นะ คอมพิวเตอร์พวกนี้มี Data ที่เราต้องการ เราต้องไปเปิดมันให้ได้ให้หมด คือตอนที่นายทำแบบนั้น ฉันจะหา password นะ เพื่อจะเอ่อล็อกรหัส key นะ กุญแจที่จะเข้าไปในเอ่อระบบมัน อ่าแม่งกูก็จะแปลได้บ้างแปลไม่ได้บ้างเออช่างแม่งกูเป็นแมวกูแปลได้บ้างไม่ได้บ้างก็เก่งละ ทีนี้มึงให้กูทำไงนะ เปิดเหรอ เอาละภารกิจแมวเอาไอ้เชี่ยแม่งกูกูเดินเหยียบเหรอ เหยียบปุ๊บเปิดเลยเหรออย่างเงี้ยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวกูทำไงให้เปิดก่อน ไม่เป็นไรกูเป็นแมว กูไม่รู้ กูเดินเหยียบอย่างเดียว ระบบมึงนี่ ระบบเป็นระบบแมวเหยียบนะครับ คอมพิวเตอร์ระบบแมวเหยียบ เอ๊ะ มันเหมือนเป็น puzzle นะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ มันต้องเหยียบให้ตรงตำแหน่งมันป่ะ ถ้ามันเออ เนี่ย มันต้องเหยียบ อ่าแล้ว puzzle แล้วกู อ่ะติดแล้วนี่ ทีนี้อันนี้ติดยัง อันนี้ไม่ติดไปนี้ก่อน กูเดินทั้งวันนะ กูเป็นแมวเนี่ยกูเดินทั้งวัน ไอ้เหี้ยเหยียบอันนี้ดับ อ๋อเฮ้ย อ๋อเหยียบคีย์บอร์ด อ่าโง่ตั้งนาน กูว่าฉลาดเว้ย กูเป็นแมวเว้ย นี่กูเป็นแมวฉลาดเป็นไง โอ้พูดยังโง่กูอีก ดีมากเพื่อน ฉันเจอมันแล้ว ฉันรู้วิธีเปิดเมืองแล้ว แต่มันยัง ใช้ไม่ได้นี่หว่า เดี๋ยวนะมันน่าจะมีทางอื่น อันนี้ระบบ สถานีควบคุมหลังคานะครับ นั่นแหละ สามจุดที่นั่นเราต้องไปที่ Workstation เพื่อไปเปิดเมือง แต่มันมีหลาย layer มีระบบป้องกันหลายชั้นเรา ต้องระวัง ไม่ให้พวกมันใช้ เราจำเป็นต้องทำให้ดีที่สุด ฉันจะแฮ็ก พวกระบบพวกนี้นะ แล้วนายก็ทำลายโอ้โหเรื่องทำลายขอให้บอกกูเนี่ยเล็บกูคมกูบอกให้ มึงให้กูทำไงก่อน ไอ้ คุณกระแป๋งมึงจะให้กูทำอะไรมึงบอกกูดิ ให้กูไปหานี่ใช่ไหม ไปทำลายระบบใช่ไหมที่ไหนก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวมึงบอกกูใหม่สิกูงง มึงบอกบอกกูใหม่ได้ไหมไอ บี ห้าสิบสอง บี บี ไม่ใช่ บี ห้าสอง บี สิบสอง เฮ้ยนี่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 เจอแล้วเจอแล้วอันนี้อันหนึ่ง เปิดนี่ นี่คูด นี่เป็นไง มึงจำไว้เล็บแมวทำได้ทุกอย่างในโลกนี้เว้ย เน่เน่เน่ข่วนสายไฟแม่งเลย ข่วนข่วนก็เสียวโดนดูดตายเงี้ยนะ แฮกไปได้แล้วหนึ่งจุด แฮกไปเพื่อน อ้าว ไฟดูด ไฟไม่ดูดกูจะดูดมึงดีเว้ย โอเค ชักไปเลย สรุปคือไงมันจะมีคนมันจะมีหุ่นออกมาเหรอ เอ้ยเราต้องไปต่อ เข้าใจว่าเราต้องไปต่อแต่ มันจะมีคนมาไล่ตามจับหัวหรือไงเอากูไปส่งแบบเทศบาลนี้เหรอ ตอนนี้มันสัญญาณมันเตือนแล้วนี่ใช่ไหมอันนี้อันนี้ได้ไหม อันนี้อันนี้กดได้ปะ ขึ้นไปก่อนดิ อันนี้แหละ อ่ะ ก็ได้อีกหนึ่งสวิตช์แล้วต้องทำให้เสร็จนะครับอันนี้ ควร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  เสร็จแล้วไฟก็ดูดมึงเหมือนเดิม มาโดนดูดอีกทีมึง จะได้สบายใจ นั่นกูกล้าแล้วมุกเนี่ย ร้องไม่เป็นภาษาหุ่นยนต์เลยมึงเออ ไม่ต้องห่วงฉัน recharge ได้เว้ย ถ้าเปิด workstation ได้อ๋อนี่มันมันต้องใช้แบตมานะใช้พลังงานในตัวมันในการเปิดนะครับ เหลือตู้หนึ่งเดี๋ยวเราไปหาตู้ก่อนนะตู้อยู่ไหนวะ น่าจะข้างหลังนี่ไหมอันนี้มันมีแต่ตู้เย็นนะ มีไหมตู้นี้มีไหม ไม่มีว่ะ น่าจะอยู่ในห้องเอ้ยไม่ใช่ในห้องอยู่ตรงจุดเมื่อกี้แหละ แต่ขอหาก่อนนะครับ เหลืออีกตู้หนึ่ง แป๊บหนึ่งนะขอดูอีกตู้หนึ่งก่อนนะ บนนี้ไหม ฮึบ ฮึบ แถวๆนี้แหละ เดี๋ยวนะผมขอเล็งเหลี่ยมก่อนนะ อันนี้ปะ อันนี้แหละแต่มันมีตู้ไหมก่อน นี่เครื่องถ่ายเอกสารครับผม กดแม่งเลย ทวนดิเนี่ยฝีมือแมว ไปเลยโดนไฟดูดอีกรอบหนึ่งมึงไป แป๊กเรียบร้อย น่าน พังยัง อ๋อผมไม่คิดว่าร่างน้อยๆนี้น่าจะพังแล้ว โอเคมันโอเค แค่พากูไปที่ workstation เดี๋ยวเราจะหยุด สัญญาณการขโมย แต่สัญญาณแจ้งเตือนนี้เดี๋ยวนะ station อยู่ไหนวะอ่ากูคาบมึงมัวซั่วแล้วตอนนี้ อ่าขึ้นไป อ่า เรียบร้อยเป็นความร่วมมือนะครับ เราปลอดภัยแล้วสภาพมึงไม่ปลอดภัยตั้งแต่สามอันเมื่อกี้แล้ว ฟัง มีบางอย่างจะบอก ฉันรู้ว่า เอ่อเดี๋ยวนะ ต้องใช้พลังไฟฟ้านะในการที่จะทำให้ส่วนควบคุมระบบควบคุมกลางของเมือง มาใช้งานได้ ไอ้ด้วยร่างกายของโดรนเล็กๆนี่ทำไม่ได้แน่นอนแต่ว่า เอ่อ ตอนนี้ระบบป้องกันมันถูกปิดแล้วนะ เอ่อ เราสามารถที่จะ ควบคุม วิธีเปิดประตูเมืองได้เอ่อโดยการที่ ถ้าเราเขียนทับเนี่ยมันจะทำลาย ซอฟต์แวร์ในหัวฉัน แต่ฉันเป็นคนเลือก ตั้งแต่ที่ฉัน ไปต่อเชื่อมกับคอมพิวเตอร์ตัวเลข แล้วก็ผลที่ตามมาว่ามันจะได้อะไรมาบ้างฉันทำใจไว้แล้ว ขอโทษด้วยนะเราไม่สามารถไปข้างนอกด้วยกันได้แล้วโอ้โหเศร้าอ่ะ ฉันคิดว่าฉันจำเป็นต้อง เอาความทรงจำที่เป็นมนุษย์นี้ เก็บไว้ ฝังไว้ในผืนดินฝังไว้ในเบื้องหลัง แต่ฉันเห็นอนาคต เอ่อในอะไรนะของมวลมนุษยชาติเพื่อนเพื่อนไม่ใช่เพื่อนฝูงหรอกไม่รู้ละเออแล้วก็มึงด้วยแมว เอาเอานี้ไปถอดอันนี้ไปซะ นายเป็นเพื่อนฉันเว้ย เป็นเพื่อนที่ดีที่สุด ที่ฉันเคยมี ขอบใจมาก ขอบใจนายมาก เฮ้ย บีสอง จบอย่างนี้เหรอ เจ๊งเหรอ เฮ้ย มันต้องไปเห็นโลกข้างนอกด้วยกันอยู่วะ มึงลุยคุยกันมาทั้งเรื่อง โอ้โห มันกลายเป็นกระแป๋งไปแล้ว โอ้ มันใช้ตัวเองในการเปิดประตู โอ้ยตายเวรกรรม น่ารัก น่าสงสารด้วย โอ้ โอ้ ผมแอบขนลุกเล็กๆ ในมิตรภาพระหว่างหุ่นโดรนกับแมว โอ้ ดูดิ คือสละสละตัวเองนะครับ บีสอง ใช้ตัวเองในการ control ประตูนะครับ เพื่อจะเปิดประตูออกไปข้างนอกนะครับ แต่ตัวเองเนี่ยมันไม่มีกำลังพอแล้วนะครับ ก็อยากจะคืนความทรงจำของการเป็นมนุษย์ แต่สุดท้ายต้องยอมครับ ต้องยอมเก็บเรื่องของการคืนความทรงจำไว้เบื้องหลังนะครับ แล้วก็เปิดประตูนะครับ เพื่อเพื่อมวลมนุษยชาตินะ เพื่อนๆที่เหลือก็คือเพื่อนเมื่อกี้ companion ก็คือเพื่อนๆในสลัมนะครับ แล้วก็เพื่อให้ไอเหมียวอย่างเราได้ได้ออกไปมีชีวิตนะครับ ได้ออกไปรอดข้างนอก ทุกคนได้เห็นแสงแล้วตอนนี้ เปิดฝาครอบที่ขังทุกคนไว้ในความมืดมิดมาแสนนานนะครับ มันไม่มีคนไปเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ บี สอง เป็นนักวิทยาศาสตร์ก็ทำทุกอย่างทำเต็มที่แล้วนะครับ ด้วยความร่วมมือระหว่างเรานะครับ แมวเร่ร่อนนะครับ Stray แมวเหมียวน้อย อะไรจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ ตอนนี้เหมียวคงเศร้าแล้วแหละ เพราะว่าเพื่อนไปแล้วนะครับ ต้องอโลนแล้วแหละ ต้องคาบเพื่อนไปแล้วครับตอนนี้ อ่าไม่คาบด้วย นอนต่อซะงั้นนะเฮ้ย คาบเพื่อนดิ อ่า ไม่คาบก็ได้เลย ลุกลุกลุก ได้เวลาไปละ เราต้องไปต่อนะครับ เหมียวน้อยต้องไปต่อวันนี้ เราน่าจะออกจากประตูได้แล้วนะครับ เดินทางไปสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงจุดที่น่าจะใกล้จบแล้ว การเดินทางของเหมียวใกล้ถึงจุดสิ้นสุดนี้แล้วครับ ประตูสู่อิสรภาพ กลับไปหาครอบครัว ตอนนี้มันคุยอะไรไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าแมวเนี่ยไปแล้วนะครับ คือ บี สอง ไม่อยู่แล้ว เราไม่สามารถคุยได้แล้ว มาถึงทางออกแล้วครับ จากที่วนเวียนตกท่อแล้วก็วิ่งลุยมาเรื่อยๆ ตอนนี้มองเห็นแสงสว่างแล้วครับ เห็นท้องฟ้าอย่างที่ บี สิบสอง อยากจะเห็น อยากจะเรียกความทรงจำในวันที่เป็นมนุษย์กลับมานะครับ แต่ว่า ตัว บี สิบสอง เองไม่สามารถทำได้นะครับ มาไม่ถึง ปลายทาง สุดท้าย ก็เป็นเราครับแมวน้อยที่ สามารถเอาชีวิตรอดมานะครับ จากพวก พวกอะไรนะ พวก perk พวกอะไรสักอย่างนะครับ ไอ้พวกที่มันวิ่งเหมือนเชื้อราง่อยๆเห็บนะครับ อยู่ในอยู่ใน โลกใต้ดิน มันแพ้ ยู วี นะครับ แล้วก็พอแสงแดดลงไปมันก็สลายหายไปหมดนะครับ เหมือนแสงแดดไปฆ่าเชื้อเป็นเชื้อราก็ไม่รู้ อันนี้น่าจะจบเลยปะ จบเลยเหรอ จบเลยครับ จบแล้วครับ part นี้ part สุดท้าย ของ Stray นะครับ ก็ ดีนะ ผมว่าเป็นเกมอินดี้ที่ ไม่ได้ feel good นะ feel dark ไม่ดึง dark มาก แต่ว่าเศร้านะครับ เศร้าตอนจบไม่นึกว่า บี สิบสอง อ่ะจะ ยอมอุทิศตัวเองนะครับ เพื่อจะ เพื่อจะให้คนอื่น ได้ได้รับแสงสว่างนะครับ ได้ได้พบเจอกับท้องฟ้าที่สดใส แต่เลือกที่ตัวเองนะครับ ทั้งทั้งที่ตัวเองเนี่ยเป็นตัวต้นต้นเรื่องที่อยากจะ รื้อฟื้นความทรงจำแล้วก็ มองเห็นแสงสว่าง อีกครั้งหนึ่ง กลับกลายเป็นว่า บี สอง เองเป็นคนที่ต้องการเห็นท้องฟ้ามากที่สุด ต้องการไปเจอเพื่อนนะครับ แต่ตัวเองต้องเสียสละตัวเองเพื่อให้ทุกคนได้เห็นแสงสว่าง โดยที่ตัวเองต้องยอมทิ้งทุกอย่างไว้เบื้องหลัง โอเค ผมคิดว่าเร่งไปเลยดีกว่าเนาะ น่าจะ ข้ามได้นะครับ ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับ Stray แมวน้อยแมวจรนะครับ เป็นเกมที่ดีเกมหนึ่งนะครับ ชอบความเป็นแมว เกมนี้ต้องบอกว่าทำแมวได้ดีนะครับ ชอบความเป็นแมวเนื้อเรื่องก็เล่นแบบสบายๆ ไม่มีอะไรให้ซับซ้อนให้เหนื่อยใจมากนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม Stray by Uncle Gag ลุงกากเล่นแมวนะครับ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับลุงจ่าเพื่อเป็นกำลังใจในการทำเกมในลำดับต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมมาถึงตอนนี้ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขรักแมวเยอะๆนะครับผม ลุงจ่าขอละ เอ้ยไม่ลุงจ่าลุงกากขอลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันในเกมหน้า บ๊ายบายครับผม